ก็ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำอักโกสกสูตรสูตรที่ว่าด้วยเรื่อง โทษของการด่า มาเผยแผ่ให้โยมได้รับฟัง พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุใดด่าบริภาษเพื่อนพรหมจารี กล่าวโทษพระอริยะ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะ ที่ภิกษุนั้น จะไม่ถึงความพินาศ หนึ่งใน สิบอย่าง นั่นก็หมายถึงว่า อย่างใดอย่างหนึ่งจะต้อง ได้รับ โทษของ การด่าแน่นอนนั่นก็คือหนึ่งไม่บรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุ สอง เสื่อมจากธรรมที่บรรลุแล้ว สาม สัทธรรม ย่อมไม่ผ่องใส สัทธรรมในที่นี้ก็คือศีลสมาธิปัญญา สี่ มีความสำคัญว่า ได้บรรลุสัทธรรม ห้า ไม่ยินดีประพฤติ พรหมจรรย์ หก ต้องอาบัติเศร้าหมอง อย่างใดอย่างหนึ่งกองใดกองหนึ่ง เจ็ด เป็นโรคเรื้อรัง แปด ถึงความวิกลจริต จิตฟุ้งซ่าน เก้า หลงลืมสติตาย สิบ หลังจากตายแล้ว ก็ไปเกิดในอบาย ทุคติวินิบาตนรก ข้อความเหล่านี้เข้ามาในพระสูตรอังคุตตรนิกาย ทัศกานิบาตพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสี่ ข้อที่แปดสิบแปดหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อโกสกาสูตรก็คือพูดถึงเรื่องการด่าแล้วก็โทษของการด่า ถ้าพูดรวมๆก็คือด่าผู้มีศีลนั่นเอง ด่าผู้มีธรรมก็คือพระอริยะ ก็จะได้รับโทษเหล่านี้ ก็จะต้องได้รับอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าอาจจะทั้งหมด ก็แล้วแต่กรรมอันไหนจะแรงกว่า ก็ มาเจริญพรให้โยมได้รับรู้รับฟังมาเผยแผ่ให้โยมได้รับรู้ แล้วก็เราก็ไม่ควรทำนั่นเองเจริญพร